ขนาดประเทศไทยประเทศเดียวนะ ตายจากการไม่สูบบุหรี่นะแต่ไปนั่งดมควันจากคนอื่นปีละ 3,000 คนก็เขาดีใจนะ คนก็วิ่งมาทักทายก่อนสวัสดีครับครูเดหายไปไหนมาวันไหนเราไม่ได้มาก็จะถาม บางคนโทรไปตามวันนี้ครูทำไมไม่มา ประโยชน์มากๆเลย นะสำหรับโครงการนี้เพราะว่าเป็นโครงการที่ เน้น เรื่องของการป้องกัน โดยเฉพาะให้เด็กเขาดูแลรับผิดชอบชีวิตตนเอง นะครับแล้วเราก็จะไม่เหนื่อยนะไม่เหมือนของระบบไทยก็จะมีระบบดูแลนักเรียนอันเนี้ย หลักสูตรของแดเนี่ยเรามีระบบเพื่อให้นักเรียนเขาดูแลรับผิดชอบชีวิตตนเองได้โดยใช้หลักสูตรของแดรูปแบบการตัดสินใจแบบแดเป็นขั้นเป็นตอน
แล้วอย่างคาบเรียนที่มาสอนในที่โรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่งค่ะ อันนี้คือเรา เดินเข้ามาสอบถามทางอาจารย์เองหรือว่าทางโรงเรียนอยากจะให้เราเข้ามาสอน ทีนี้ถ้าเกิดว่าโรงเรียนไหนสนใจรู้จักโครงการนี้แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่มีครูตำรวจเดินเข้าไปหา จะต้องทำยังไงคะ
ถ้าโรงเรียนใดต้องการที่ครูจะให้ครูตำรวจแดนะครับเข้ามาสอนโรงเรียนนำโครงการแดเข้ามาโรงเรียนของคุณครูเนี่ย ให้โรงเรียนนั้นติดต่อไปยังท้องที่สถานีตำรวจที่เขาดูแลรับผิดชอบ โรงเรียนนั้นอยู่นะครับจะมีท้องที่อยู่นะครับอย่างสน.คันนายาวก็ยิงตรงไปที่สน.คันนายาวเลยครับหรือไม่ก็โดยตรงกับถ้ารู้จักครูตำรวจแดอยู่แล้วก็ติดต่อโดยตรงเลยนะครับ
สามารถบอกกันได้เลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าครูตำรวจยินดีจะไปสอนให้ในทุกๆที่เพื่อเด็กๆของเราด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ทีนี้ จะพอเพียงไหมคะสำหรับ จำนวนของครูตำรวจแดกับโรงเรียนนะคะ
ตอนนี้ตามเป้าหมายจริงๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เด็ก นักเรียนป.6 ทุกคน จะได้เรียนโครงการแดถูกตำรวจ ครูตำรวจแดเนี่ยสอน ตอนนี้ยังไม่เพียงพอเลยครับ โดยเฉพาะนครบาลเรายังขาดอีกเยอะเลยครับเพราะว่า จำนวนห้องป.6 ในพื้นที่กับครูตำรวจแด1คน จะต้องสอน4ห้องต่อ1ปี
ก็คือไม่ได้ให้มากกว่านี้ด้วย
ครับ เป้าหมายแค่นั้นก็ยังไม่พอเลยครับ
อย่างหนึ่งเลยที่มองเห็นคือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของเรื่องของประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะต้องสอนให้มีประสิทธิภาพได้ด้วยเพราะฉะนั้นต่อหนึ่งท่านเนี่ยจะได้แค่4ห้องเรียนต่อหนึ่งเทอมเท่านั้น
สี่ครับ
ใช่ไหมคะก็คือวันหนึ่งอย่างวันนี้ที่พี่วิโรจน์เข้ามาสอนก็จะได้4คาบ
คืออย่างนี้ เขาจะเป็นบังคับเลยนั่นก็คือ1คนเนี่ยต่อ1เทอมต้องไม่ต่ำกว่า2ห้องเรียน
อ๋อ
ฉะนั้น2 เทอม
ต้องไม่น้อยกว่าแต่ก็ไม่มากกว่า
ใช่แต่บางคนมีกำลังก็สามารถที่จะ สอนเพิ่มมากกว่า2ห้องเรียนได้อย่างผมเนี่ยอย่างโรงเรียนเนี้ย เราจะมาสอน เขามีห้องเรียนถึง4ห้องเรียนเรามาสอน2ห้อง ก็เด็กๆอีก2ห้องเรียนเขาก็น้อยใจ เลยก็ต้องตัดสินใจสอนทั้ง4ห้องเรียนเลย
ค่ะแต่เด็กๆก็ได้รับประโยชน์สูงสุดอยู่แล้วเป็นผู้ได้รับสูงสุดเลยและทีนี้เกี่ยวกับครอบครัวและผู้ปกครองล่ะคะเรามีส่วนเข้าไปช่วยอะไรได้บ้างไหม
ครับ สำหรับครอบครัวนักเรียนหรือผู้ปกครองของที่เป็นครูลูกศิษย์ของครูตำรวจแดเนี่ยเราจะมีการเยี่ยมเยียน เข้าไปเยี่ยมนักเรียนแดในช่วงปิดเทอมบ้างหรือช่วงเสาร์อาทิตย์ถ้าเราเข้าชุมชนลูกศิษย์เราอยู่ชุมชนไหนเราก็จะเข้าไปเยี่ยมเขา ไปดูความเป็นอยู่ของเขาบางที เขาอยู่ในครอบครัวสุ่มเสี่ยงกับญาติพี่น้องเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เนี่ยมันก็ จะทำให้เขาปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นและอย่างหนึ่งก็คือ เราก็สามารถที่จะทำให้สมาชิกในครอบครัวของเขาเนี่ย หยุดหรือละเลิก ที่ ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้
มากค่ะอย่างน้อยตัวเขาเองรับเป็นหลักหนึ่งแล้วก็กระจายไปถึงวงใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวด้วยแล้วก็ไปถึงชุมชนของเขาด้วย
ครับ สำหรับผู้ปกครองนะครับ เรา ในหลักสูตรเราจะมีจดหมายของครูตำรวจแดนไปถึงผู้ปกครองด้วย ดังนั้นเราจะมีชื่อของผู้ปกครองแล้วก็ หมายเลขโทรศัพท์ของผู้ปกครองของนักเรียนทุกคน
อ๋อ <laughs>
ดังนั้นนักเรียน เราจะสังเกตว่า เกิดการ พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในห้องเรียนเนี่ยเราก็จะสามารถประสานกับผู้ปกครองโดยตรงแต่เราก็จะไม่ลืม ต้องปรึกษากับคุณครู ที่โรงเรียนนี้ด้วย
ถ้าความต้องการของครูตำรวจแดงเนี้ยค่ะจากโรงเรียนต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องผลิตมากขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ทางนครบาลเองเนี้ยค่ะมีการฝึกอบรมที่จะผลิตเพิ่มไหมคะ
งบประมาณปีนี้นครบาลมี1รุ่นนะครับ ช่วงวันที่ 14 ถึง 23 กรกฎาคมนะครับ ที่จะถึงที่โรงแรมเมโทรครับ
ถ้าอย่างนั้นอยากจะให้ฝากค่ะกับพี่ๆตำรวจที่อาจจะตอนนี้ อาจจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองจะต้องเข้ามาฝึกอบรมหรือว่าที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะเข้ามาดีไหมค่ะจะบอกเขายังไงดีคะ
ก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆข้าราชการตำรวจนะครับที่ กำลังที่จะตัดสินใจเข้าร่วมกับโครงการเป็นครูตำรวจแดหรือตัดสินใจแล้วเนี่ยนะครับ ท่าน ตระหนักได้เลยว่าท่านมาแล้วได้ประโยชน์ต่อตัวท่านเองแน่นอนครอบครัวท่านแน่นอนและที่สำคัญได้ประโยชน์ต่อเด็กๆในชุมชนในพื้นที่ที่ท่านให้บริการแน่นอนเพราะว่า ท่านจะเห็นรู้สึกเลยว่า เราปล่อยให้เวลามันเปล่าประโยชน์ไป แต่ละวันที่เราใช้เวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ท่านจะรู้คุณค่าของตนเองท่านจะรู้ว่า สายตาเด็กๆทำให้มีความสุขอย่างแท้จริงได้นะครับในอาชีพตำรวจ
ค่ะ แล้วหลายๆคนบอกว่าการฝึกอบรมครั้งนี้ค่ะมันยากมากเลยในการที่จะเป็นครูตำรวจแดยากกว่าหลักสูตรอื่นแล้วก็มีเวลาที่ยาวนานด้วยค่ะจะให้คำแนะนำยังไงดีคะ
ก็จากลูกศิษย์หลายๆคนที่ผ่านหลักสูตรหนักๆมาแล้วไม่ว่าจะเป็นตชด.หลักสูตรที่ผจญภัยอะไรต่างๆนะฮะ หลายคนพูดเลยว่าผมผ่านมาทุกหลักสูตร มีหลักสูตรนี้หนักหนาที่สุดแต่มันเป็นหลักสูตรแบบ มันมีคุณค่ามันมีประโยชน์ถ้าไม่หนักหนานะครับถ้าไม่หนัก มันก็จะไม่มีคุณค่าสำหรับคนที่จะไปเป็นครูตำรวจใช่ไหมฮะเพราะครูเนี่ยมันจะต้องมีการ ตำรวจเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากอาชีพตำรวจ แล้วจะต้องมาเป็นอีกหนึ่งอาชีพก็คือครูตำรวจแดเนี่ยมันจะต้องหนักหนาอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องเวลากับพฤติกรรมนะครับ ก็รับรองได้เลยว่าครับถ้าใครเข้าไปในโครงการนี้ จะรู้สึกว่าตัวเอง มีความสุขมาก แล้ว รู้ว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงและตัวเองมีความสามารถและตัวเองมีคุณค่า
ขอสักหนึ่งเรื่อง ให้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะให้เขาฟังแล้วรู้สึกว่า อยากเลิกบุหรี่อยากเลิกสุราค่ะ
ครับก็ขอ ฝากด้วยนะครับ เรื่องบุหรี่ กับสุราเนี่ยเป็นยาเสพติดนะครับ แต่ไม่ผิดกฎหมายเท่านั้นเอง แต่มันมีผลกระทบต่อร่างกายสุขภาพและสังคมมากมายมหาศาลไม่น้อยกว่ายาเสพติดที่ผิดกฎหมายเลย ฉะนั้นถ้าใครสามารถที่จะเลิกได้ละได้ลดได้นะครับขอฝากด้วยนะครับ ลดนะครับเลิกนะครับและมันจะเกิดประโยชน์กับตัวท่านเองเพราะดีกว่า1หมอให้เลิก2เลิกเพราะท่านเสียชีวิตแล้ว นะครับมันก็สูญเสียไปแล้วนะครับถ้าเลิกตอนนี้นะครับมันจะมีโอกาสดีๆกับชีวิตของเราครับ
สำหรับโครงการ D.A.R E นะฮะ เป็นโครงการที่ทางสถานีตำรวจนะครับได้ส่งคุณครูตำรวจมาเป็นคุณครู D.A.R E เนี่ย ในส่วนของความรู้สึกของคุณครูประจำชั้นที่สอนเด็กๆอยู่แล้วเนี่ยฮะก็รู้สึกว่า คุณครูตำรวจได้มาเติมเต็มความรู้ให้กับเด็กๆทำให้เด็กๆได้มีความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของยาเสพติด เขามีความรู้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เขาได้รู้จักสารเสพติดนะครับในแต่ละทิศยิ่ง นับวันเนี่ยมันยิ่ง มันมีหลากหลายมากมายแล้วเขารู้จักวิธีการปฏิเสธ นะฮะที่จะทำให้ตัวเขาเองนั้นปลอดภัยจากสารเสพติดเหล่านี้แล้วที่เห็นผลก็คือเรื่องของระเบียบวินัยของเด็กๆนะครับเด็กๆมีระเบียบวินัยเพิ่มมากขึ้นครับผม แล้วก็โครงการนี้ผมก็อยากที่จะให้คงอยู่ต่อไปอยากให้มีโครงการดีๆอย่างนี้นะครับเข้าไปทุกโรงเรียนเลยซึ่งจะทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้ รู้และรู้จักปฏิเสธ นะครับกับสารเสพติดนะที่เป็นภัยมหันต์ต่อเขาแล้วก็เด็กๆคนอื่นๆนะครับก็ขอสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้อยากที่จะให้มีต่อไปนะครับในส่วนของคุณครูและทางโรงเรียนก็พร้อมนะครับที่จะร่วมนะครับกับคุณครูแดที่จะช่วยกันนะครับจัดการเรียนการสอนที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ประสบการณ์ชีวิตกับพวกเขาครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมจ่าเอกเชื้อศักดิ์ชนสิทธิ์ครับเป็นคุณครูที่สอนวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ มีความรู้สึก ที่ดีกับโครงการ D.A.R E นะครับที่ ได้มาสอนให้กับนักเรียนที่โรงเรียน โครงการ D.A.R E นี่เป็นโครงการที่สอนให้นักเรียนได้ รู้ถึงโทษของยาเสพติดและก็รู้จักวิธีการที่จะปฏิเสธ เมื่อมีผู้ที่มาแนะนำหรือชักจูงให้ไป ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ขอให้โครงการนี้ มีต่อไปขึ้นนะครับเพื่อเยาวชนที่ดีของเราได้ห่างไกลยาเสพติดครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะในกระบวนการของโครงการ D.A.R.E ค่ะจะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือห้องเรียนที่จะสนับสนุนในการสอนของครูตำรวจ D.A.R.E นะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมคนที่สำคัญที่สุดในวันนี้ของเรานั่นก็คืออาจารย์สมทวินกำแพงมิตรนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่งค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์คะก่อนอื่นต้องถามเลยว่าพี่วิโรจน์บอกว่าเดินเข้ามาเลยมาหาอาจารย์แล้วมาขอที่จะสอนในห้องเรียนตอนนั้นอาจารย์รู้จักโครงการไหมคะแล้วทำไมถึงได้สนับสนุนห้องเรียนให้สอนนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะจริงๆแล้วเนี่ยผอ.ได้มีโอกาสได้ร่วมกับโครงการ D.A.R.E มาครั้งหนึ่งแล้วสมัยนั้นผอ.เป็นรองผู้อำนวยการอยู่โรงเรียนวัดบัวแก้วนะคะ สถานีตำรวจนิมิตรใหม่เนี่ย ได้มีโครงการ D.A.R.E โดยจัด หลักสูตร ในสุขศึกษา ในระดับชั้นป.6 ผอ.ก็ได้ร่วมโครงการแล้วก็เห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีสำหรับเด็ก ในหลักสูตรเนี่ยมันจะบูรณาการได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วพอผอ.ย้ายพอพี่ย้ายมาอยู่เป็นผอ.ที่โรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็อาจจะมีทำบุญร่วมกันกับสถานีตำรวจคันนายาวเนาะ
ค่ะ
ท่านวิโรจน์ก็เข้ามา ด้วยกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วท่านว่างๆท่านก็มาเยี่ยม แล้วก็ได้เสนอโครงการ D.A.R.E พอผอ.ได้ยินคำนี้ปุ๊บเนี่ยผอ.ตอบรับโดยไม่ต้องคิดอะไรเลย เพราะเคยรู้ว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ ส่งผลกับนักเรียนน่ะเป็นการปูพื้นฐานให้กับนักเรียนเรื่องของการปฏิเสธเรื่องของยาเสพติดนะคะผอ.ก็เลยตอบรับ ด้วยไม่คิดอะไรมากค่ะ
แสดงว่าเล็งเห็นว่าโครงการนี้ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะคิดว่าโครงการ
ดีอยู่แล้วค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในโครงการ D.A.R.E เนี่ย หัวข้อคำว่า D.A.R.E ก็หมายถึงว่าเรื่องของการปฏิเสธยาเสพติดแต่จริงๆแล้วเวลาทางคณะวิทยากรมาสอนเนี่ย เขาก็เน้นเรื่องยาเสพติดด้วยนะคะแต่สิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของระเบียบวินัย เพราะทีมตำรวจเนี่ยเขาก็จะมีการฝึกระเบียบวินัยให้กับเด็ก ให้เด็กมีความรู้สึกว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สิ่งที่สำคัญก็คือ มันเป็นความรู้สึกที่เราได้ให้เด็กได้มีโอกาสปลูกฝัง เกิดความตระหนัก ในเรื่องของระเบียบวินัยเขาบอกว่าเด็ก จะดีและมีคุณธรรมเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะควรจะฝึกก็คือเรื่องของระเบียบวินัย เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าโรงเรียนได้มากเลยนะคะ แล้วตำรวจเวลาเขามาฝึกเนี่ยเขาเข้มแข็งมากเด็กจะกลัว <laughs> เด็กจะกลัว
ค่ะ อาจารย์ค่ะแล้วโครงการนี้ค่ะพอได้เข้ามาร่วมกับโรงเรียนแล้วอะค่ะ มันมีผลอะไรบ้างคะ
มีผลเหรอคะ คำว่ามีผลเนี่ยประการแรกก็คือผลในตัวเด็กก่อนนะคะ เด็กเขาได้เต็มๆอะค่ะเด็กจะได้ความรู้ได้เรื่องของกิจกรรมได้ของการรักเพื่อน อันนี้คือตัวเด็กนะคะส่วนตัวที่2ก็คือเรื่องของชุมชนและผู้ปกครอง มันสร้างความผูกพันระหว่าง โรงเรียนกับบ้านได้ เพราะฉะนั้นเรามีการสื่อสารว่าถ้าเด็ก แต่เด็กของเรามันอาจจะมีบ้างเล็กน้อยซึ่งเพราะเด็กของเราเนี่ยมันเป็นเด็กชุมชนที่มาจากถิ่นฐานที่พ่อแม่ย้ายถิ่นฐานมาเยอะสภาพผู้ปกครองเนี่ย ก็ไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเด็กอาจจะเห็นภาพ ของครอบครัว ในเรื่องของพ่อแม่ ยังสูบบุหรี่อยู่ยังดื่มอยู่อะไรประมาณนี้ ฉะนั้นตรงนี้มันทำให้โรงเรียนกับบ้านเนี่ย เกิดการสื่อสารซึ่งกันและกัน
อาจารย์ค่ะแล้วอยากจะให้อาจารย์พูดถึงโรงเรียนต่างๆค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่วิโรจน์บอกมาก็คือว่า เจ้าหน้าที่หรือว่าครูตำรวจแดนเนี่ยค่ะจะเดินเข้าไปที่โรงเรียนเองเพื่อที่จะไปขอสอนเองแต่ บางโรงเรียนก็จะให้ความร่วมมือแต่บางโรงเรียนอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญหรือว่ายังไม่เห็นว่าจะมีผลให้กับเด็กๆได้ยังไงบ้างกับโครงการนี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์แนะนำกับโรงเรียนอื่นๆว่า เราควรจะรับเข้ามายังไงบ้างคะ
ขอบคุณนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าเราใจกว้างพอแล้วเราลองไปเปิดหลักสูตรดูนะคะในหลักสูตรสถานศึกษาเนี่ยในหลักสูตรกลุ่มสาระสุขศึกษาเนี่ย เขาจะมีเนื้อหาหรือหน่วยการเรียนรู้เรื่องของ ยาเสพติดเรื่องของการมีส่วนร่วมเรื่องของระเบียบวินัย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน 3-4 ตัวเนี้ยไปเปิดในหลักสูตรดูนะคะมันจะอยู่ในหลักสูตรทั้งหมดเลยค่ะแต่อยู่ที่ว่าโรงเรียนน่ะจะดึงส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปสอดแทรกในหลักสูตรอย่างไร โรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่งเนี่ย เราเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แยกส่วนในการสอน มันสามารถบูรณาการในหลักสูตรในกลุ่มสาระได้เลยสาระศึกษาก็ได้สาระสังคมศาสนาก็ได้ มันได้ทุกกลุ่มสาระนะอยู่ที่เราจะสอดแทรกเข้าไป แล้วสุเหร่าคลองหนึ่งก็ จัดโครงการนี้ไม่ทำให้เด็ก ไม่ได้ความรู้ในเรื่องของในกลุ่มสาระศึกษา นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกโรงเรียนนะคะว่า ถ้าลองไปเปิดดูในหลักสูตรจริงๆแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เราจะได้อะไรจากวิทยากรภายนอกมากแล้วที่สำคัญเนี่ย ลดภาระครูได้บ้างเพราะตอนนี้ครูภาระเยอะมากเลยอ่ะครูโรงเรียนภาระเยอะมากเลยเวลาตำรวจแดมาสอนเนี่ยนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
คุณครูแดจะสอนหน้าห้องคุณครูของเราก็จะเดินไปเดินมาหรือดูความเรียบร้อยภายนอกนะคะแล้วก็สังเกตการแต่เวลาเนี้ยคุณครูเรายังสามารถทำงาน ที่ได้รับมอบหมายได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนว่า เรากับตำรวจเนี่ยเราเกิดความรักความผสมผสานในเรื่องของการทำงานกันด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็บอกได้เลยนะคะว่าถ้าโรงไหนสนใจเนี่ย ก็เชิญชวนได้เลย ไม่มีผลกระทบเรื่องของการเรียน ไม่มีผลกระทบในเรื่องของหลักสูตรนะคะ
แล้ววันนี้นะคะทางรายการ D.A.R.E Thailand ต้องขอขอบพระคุณผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าคลองหนึ่งอาจารย์สมทวินกำแหงมิตรเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกับรู้ไว้ห่างไกลยาเสพติดในรายการ D.A.R.E Thailand กันต่อค่ะ